สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Liverpool Today นะครับ หลังจากที่ทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับ เพิ่งจะบุกไปถล่มอาตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมา ห้า ประตูต่อศูนย์แถมทางดิโอโกโจต้าครับก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการซัดแฮตทริกในเกมดังกล่าว แล้วเมื่อเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ได้จบลง ก็กลับมาสู่เกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยที่ในสัปดาห์นี้ครับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยจะมีคิวบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้านอย่างเรือใบสีฟ้าครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนน โดยชนะไป สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ส่วนทางหงส์แดงครับอยู่เป็นจ่าฝูงแข่งไป เจ็ด เกม ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง แล้วก่อนที่เกมการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์นั้นจะเริ่มขึ้นครับ วันนี้ชาวลิเวอร์พูลทูเดย์จะพาเพื่อนๆทุกคน ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันว่าก่อนที่ดาร์บี้แมตช์เกมนี้จะเริ่มขึ้น พวกเขามีการอัปเดตถึงนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม หรือผลงานก่อนหน้านี้เป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับ ไม่เสียเวลา งั้นเราไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลย โดยเราจะนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด มาจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ พวกเขาครับได้เจอกันในเกมพรีเมียร์ลีก สี่ เกม และคอมมูนิตี้ชิลด์ หนึ่ง เกม โดยเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ครับ เกมแรกเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลได้เล่นในแอนฟิลด์ก่อน แต่ก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับทางซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนที่เกมที่สองครับซิตี้จะได้กลับไปเล่นในบ้านแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สองประตูต่อหนึ่งต่อมาครับเป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ในช่วงซีซั่น สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลเสมอในเวลากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งและเมื่อยิงจุดโทษครับก็เป็นทางซิตี้ที่เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ในเกมนั้นก็คือห้าประตูต่อสี่แล้วพอกลับมายังเกมพรีเมียร์ลีกในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เกมแรกลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านก่อน พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปได้สามประตูต่อหนึ่งจากนั้นในเลกที่สองแมนซิตี้ได้กลับไปเล่นในเอติฮัดสเตเดียมแล้วก็เปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลไปขาดลอยสี่ประตูต่อศูนย์ครับจะเห็นได้ว่าผลงานตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นทางเรือใบสีฟ้าที่ทำได้ดีกว่า เพราะพวกเขาชนะได้ถึง สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้เพียงแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้น และที่สำคัญครับแมนซิตี้ได้เล่นในบ้านเมื่อไหร่ พวกเขาครับมักจะเป็นฝ่ายเอาชนะลิเวอร์พูลได้เสมอเลย ต่อมาครับเรามาดูความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เกมนัดที่ผ่านมาทางเรือใบสีฟ้าเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะโอลิมเปียกอสไปได้ขาดลอย สามประตูต่อศูนย์ส่วนในเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ผ่านมาที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับพวกเขายิงประตูทีมดาบคู่ได้เพียงแค่ประตูเดียว รวมถึงรูปเกมเนี่ยก็ดูไม่ได้เหนือกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามก็สามารถคว้าสามแต้มมาครองได้สำเร็จครับ ส่วนในเรื่องของผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บและไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้แน่นอนแล้วก็มีถึงสองคนครับ คนแรกนั่นก็คือเบลชแมงเมนดี้และก็รวมถึงในรายของเฟร์นันดินโญส่วนอีกคนที่ดูจะมีลุ้นกลับมาลงสนามในเกมนี้ได้ครับก็คือเซคิโอกุนอากุเอโรแต่แฟนๆของซิตี้เซนเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีครับว่าเป๊ปจะตัดสินใจส่งเขาลงสนามเลยหรือเปล่า แต่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าเป๊ปจะจัดลงสนามครับน่าจะมาในระบบเก่งนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยนายด่านชาวบราซิลอย่างเอเดซอนครับแนวรับ สี่ คนไล่จากขวาไปซ้ายประกอบไปด้วยคายวอลเกอร์คู่เซนเตอร์ในเกมนี้ครับใช้รูเบนดิอาสจับคู่กับอาเมริกลาปอสส่วนแบ็กซ้ายยังคงใช้คนเดิมนั่นก็คือเจ้าคันเซโล สามมิดฟิลด์แดนกลางครับมีเควินเดอบรอยโรดิโกแล้วก็อิลคายกุนโดกัน ส่วน สาม ตัวรุกในแดนหน้าประกอบไปด้วยเฟรานตอเรส กาเบรียลเชซุสแล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงครับต่อมาเราตัดภาพมาทางฝั่งอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันบ้างครับเกมแมตช์ที่ผ่านมาเป็นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครับลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะอาตาลันตามาได้ศูนย์ประตูต่อห้าส่วนในเกมลีกเกมก่อนก็เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมแบบฉิวเฉียดมาได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนในเรื่องของรูปเกมครับสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยแนวรับของทางลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ได้ถูกทดสอบมากนักหลังจากไม่ได้มีเวอร์จิลฟานไดเพราะการเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็อาตาลันตาเนี่ยทั้งคู่เป็นทีมที่เน้นเกมรับแล้วก็เซตบอลจากหลังขึ้นมานั่นจึงทำให้แนวรับของลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรมากนักส่วนในเรื่องของนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บและไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนแล้วนะครับก็มีเวอร์จิลฟานไดอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนแล้วก็ฟาบินโยแต่คนที่รอลุ้นและมีโอกาสได้ลงสนามเนี่ยก็มีทั้งเตียโกอาคันทาร่าแล้วก็โจเอลมาติปอย่างไรก็ตามในรายของอาคันทาร่าครับเขาไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นไปได้ว่าในเกมนี้เขาอาจจะยังไม่ได้มีรายชื่อและ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าคล็อปจะจัดลงสนามในเกมนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำโดยนายด่านชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์ครับแนวรับ สี่ คนไล่จากขวาไปซ้ายประกอบไปด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์เป็นเจอมาติฟกับโจโกเมสส่วนแบ็กซ้ายเป็นแอนดี้โรเบอร์สันสองมิดฟิลด์แดนกลางมีจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมแล้วก็จอร์จินิโอไวนาลดุมส่วน สาม ตัวรุกขึ้นไปประกอบไปด้วยโมเมซาร่าโรบาโตเฟรมิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่ส่วนหน้าเป้าคนเดียวครับน่าจะเลือกใช้ทางด้านของเดียโกโจตาที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ผ่านมาเอาละครับและจะมาปิดท้ายด้วยสกอร์ที่คาดการณ์ในเกมนี้ครับอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่าเมื่อแมนซิตี้ได้เล่นในบ้านเมื่อไหร่พวกเขามักจะทำผลงานกับทางลิเวอร์พูลได้ดีเสมอซึ่งในเกมนี้ครับการที่ลิเวอร์พูลไม่มีฟานไดเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงมากพออยู่แล้วแล้วพอมาบวกกับการที่ทางซิตี้อาจจะได้กาเบรียลเชซุสแล้วก็อากัวโรกลับมาพร้อมๆกันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับแนวรับของทางลิเวอร์พูลที่จะถูกทดสอบในเกมนี้ได้ครับส่วนผลที่คาดการณ์แมนซิตี้น่าจะเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สองประตูต่อหนึ่ง และนี่ครับก็คือทั้งหมดที่ทาง Liverpool Today ได้นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆในวันนี้ หากชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจกับ Liverpool Today ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ